สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบัวลอยนมสดนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะหนึ่งถ้วย ต่อไปนะคะเราจะผสมน้ำนะคะ ให้ออกเป็นสีแล้วก็ให้มีให้แป้งมีรสชาติหวานนะคะ อันนี้จะใช้เป็นน้ำหวาน ผสมกับน้ำเปล่านะคะ อันนี้เราจะใช้ ใช้ ยี่สิบ มิล มล นี่นะคะ ก็ต่อไปผสมน้ำเปล่า น้ำเรากะได้เลยนะคะ อันนี้เราจะตวงไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบก่อน ต่อไปนะคะเราจะผสมวัตถุดิบเข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องไปล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ เราจะค่อยๆทยอยเติมนะคะ เราล้างมือแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ นวดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ถ้าแป้งเราเหลวไปนะคะ เราสามารถเติมแป้งไปได้เลย แต่ถ้ามันยังมันยังแข็งสามารถเราสามารถเติมน้ำไปได้เลยนะคะ นี่ก็จะเติมแป้งข้าวเหนียวลงไป ปั้นให้เป็นก้อนเลยนะคะ หลังจากที่แป้งเราได้เป็นก้อนแล้วนะคะ เราก็จะมา โรยแป้งบนจานเพื่อไม่ให้แป้งติดกันเวลาเรานวด เวลาเราปั้นเป็นรูปร่างต่างๆ ให้ทั่วๆจานเลยนะคะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ แบ่งแป้งปั้นเป็นยาวๆ แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆเพื่อที่จะได้ทานง่ายนะคะ ขนาดแล้วแต่เราเลยนะคะ หลังจากเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งน้ำให้น้ำเดือด แล้วก็เราก็ใส่บัวลอยลงไปเลย ใส่ไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะ จนกว่าจะลอยขึ้นมา นี่นะคะหลังจากบัวลอยเราสุกแล้วนะคะ มันจะลอยขึ้นแล้วเราก็ ตักใส่อุณหภูมิน้ำที่เย็นกว่าหรือว่าอุณหภูมิเท่ากับในห้องอุณหภูมิปกติ ต่อไปนะคะเราก็จะเอานมสดของเราไปต้มนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นนมเมจิ หลังจากที่เรานมเราเดือดนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะ นี่นะคะ เพื่อให้รสชาติของนมสดเราหวาน แล้วก็หอมจากน้ำตาลทรายแดง ต่อจากนั้นนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไป หลังจากใส่น้ำตาลนะคะ เราก็คนให้น้ำตาลละลายเข้ากับนมนะคะ แล้วก็ตักบัวเราเราใส่ไปที่นมสดเลยนะคะ หลังจากที่บัวลอยกับนมเราเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะตักรับประทานได้เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะบัวลอยนมสดของเราเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีการทำบัวลอยแบบอื่นๆอีก สามารถติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะ